ภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการถ่ายทอดความคิด แต่ยังสามารถสะท้อนระดับสติปัญญา ความเข้าใจคนอื่น และวิสัยทัศน์ในการนำองค์กรได้อย่างลึกซึ้ง ในโลกของธุรกิจ การสื่อสารของ CEO มีความสำคัญไม่แพ้กับกลยุทธ์ เพราะผู้นำที่ฉลาดและเฉียบแหลม มักจะใช้ถ้อยคำอย่างมีชั้นเชิง เรียบเรียงข้อความได้อย่างชัดเจน และสร้างแรงดึงดูดให้กับผู้ฟังได้อย่างน่าทึ่ง Preply แพลตฟอร์มภาษาระดับโลก และวิเคราะห์คำพูดจาก CEO ชั้นนำในอเมริกากว่าร้อยคน โดยใช้โมเดลภาษาขั้นสูง เพื่อประเมินลักษณะด้านสติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ ความจำ ความสามารถในเชิงนามธรรม และการใช้ภาษา เรามาดูกันครับว่าใครโดดเด่นด้านใดบ้าง CEO ที่ฉลาดที่สุด เจนเซนหวง จาก NVIDIA เจนเซนหวง แห่ง NVIDIA ผู้นำด้าน จี พี ยู และเทคโนโลยี เอ ไอ แต่คะแนนความฉลาดสูงสุดถึง แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า จากการวิเคราะห์ เขาเป็นนักเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยม สามารถนำเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมาอธิบายได้อย่างลื่นไหล น่าติดตาม และเปี่ยมไปด้วยความรู้ลึกซึ้ง ตามมาติดๆได้แก่ จิม เทคเลต จาก Lockheed Martin เดมิส ฮัสซาบิส จาก DeepMind วินเซนต์ โรช จาก Analog Device แมตต์ เมอร์ฟี่ จาก Marvell Technology Group CEO ที่มีความฉลาดด้านอารมณ์สูงสุด คือ บิล แมคเดอร์มอนต์ จาก ServiceNow ความฉลาดทางอารมณ์ หรือ Emotional Intelligence หรือ อี คิว เนี่ยแหละครับ ถูกวัดจากการใช้ I statement ซึ่งแสดงถึงความสามารถในการรู้จักตนเอง และความเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง CEO ที่โดดเด่นในหมวดนี้ได้แก่ ไบรอัน ไซค์ จาก Cargill คาโร บี โทเม จาก ยู พี เอส ไบรอัน เชสกี้ จาก Airbnb เดวิด เอ็ม โซโลมอน จาก Goldman Sachs โดยเฉพาะในกลุ่มบริษัทการเงินเช่น Goldman Sachs และ Berkshire Hathaway ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของการผสมผสานความเข้าใจมนุษย์กับการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ CEO ที่ให้ความสำคัญกับทีมมากที่สุด คริสโตเฟอร์ ที คาริโอ จาก Raytheon Technologies คาริโอได้รับการจัดอันดับให้เป็นผู้นำที่ใช้คำว่าพวกเรามากที่สุดในบทพูด สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางในการนำแบบร่วมมือไม่ใช่สั่งการ CEO สายทีมเวิร์กที่ติดอันดับสูงสุดได้แก่ ไบรอัน นิโคล จาก Starbucks รามอน ลากวาตา จาก PepsiCo โจเซฟ โดมิงเกส จาก Constellation Energy Chrissy Taylor จาก Enterprise Mobility องค์กรในสายอุปโภคบริโภคเช่น พี แอนด์ จี PepsiCo และ Starbucks ล้วนแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จระยะยาวมาจากวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นทีมมากกว่าบุคคล CEO ที่ใส่ใจลูกค้ามากที่สุด Andy Jassy จาก Amazon การใช้คำว่าลูกค้าอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงการวางผู้บริโภคไว้ที่จุดศูนย์กลางของการตัดสินใจ ผู้นำที่เน้นลูกค้ามากที่สุดได้แก่ ซาซาน กูดาซี จาก Intuit ทริเชีย กริฟฟิธ จาก Progressive สตีเฟน ควอรี จาก American Express คริสซี่ เทเลอร์ จาก Enterprise Mobility ซึ่งกลุ่มเทคโนโลยีและการเงินยังคงเป็นผู้นำในด้าน Customer First Strategy อย่างแท้จริง CEO ที่มีการสื่อสารเชิงบวกที่สุด เจฟ เบซอส จาก Amazon แม้จะลงจากตำแหน่ง CEO แล้วก็ตาม แต่เจฟ เบซอส ยังคงติดอันดับสูงสุดในหมวดภาษาสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งวัดจากการใช้คำเชิงบวกเช่น ดีเยี่ยม ยอดเยี่ยม รัก มีความสุข ตามมาติดๆได้แก่ ไบรอัน นิโคล จาก Starbucks เท็ด ซาแรนดอส จาก Netflix นิเคช อโรรา จาก Palo Alto Network มาติน่า เชิง จาก เอส แอนด์ พี Global องค์กรเหล่านี้เข้าใจว่าวัฒนธรรมแห่งความหวังและพลังบวก ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำสวยหรู แต่คือพลังที่หล่อเลี้ยงทีมและความสัมพันธ์กับลูกค้า โดยสรุปก็คือ ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความคิดสร้างสรรค์และความยืดหยุ่นเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่หากขาดการสื่อสารที่มีพลัง ก็อาจจะทำให้แนวคิดดีๆ ไม่สามารถขับเคลื่อนองค์กรได้ ภาษาที่ผู้นำใช้ไม่เพียงบอกว่าเขาคิดอะไร แต่ยังบอกได้ว่าเขาเป็นใคร และจะพาองค์กรไปทางไหน หากคุณคือผู้นำ ทุกคำพูดของคุณ คือการวางรากฐานให้กับอนาคตของบริษัท